สุด
นี่ครับ
อ๋อหล่อไหมคะ หล่อไหมโอ้
หัวเปียกเลย
หล่อไหมล่ะ ถ้าบอกเป็นแฟนกันทุกคนเชื่อไหมอยากรู้ แต่ถ้าพี่กีตาร์แบบเป็นผู้หญิงอะทุกคนคิดว่าจะสวยไหม แล้วถ้าหนูเป็นผู้ชายเขาไม่ได้ไม่ได้อันนี้พี่น้องค่ะ สวยหล่อขอบคุณค่ะ อ๋อ แบบว่าเก็บจากถังไหน สวยขนาดนี้ ทำไมจะไปเก็บหรือเปล่า ถ้าขึ้นไปสองพันอัพแปลว่าบารมีกีตาร์หลายๆเราจะดูว่ามันจะลดเปล่า แล้วเดี๋ยวคนจะออกนะดูนะดูนะคนจะออกนะ
ลด พันสาม
เดี๋ยวคนก็ออกใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนี้พี่ต้าคือไปไหนไม่ได้เลยนะคนเห็นนะคนจับจ้อง แบบแค่งอนกับแฟนที่ร้านเพนเค้กอะไรสักอย่างคนก็รู้นะแต่พี่กีตาร์บอกไม่ได้งอน ไม่ได้งอนนะปกติสงสัยเขาคุยกันอย่างนั้นปกติไหม อายุยี่สิบสองค่ะ ทุกคนเดาว่าอายุพี่หนูเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
พี่ เดี๋ยวสามยี่สิบห้า
หนูสามสิบเจ็ดเลยอะ
เฮ้ยสามเจ็ดได้เหรอ ยี่สิบห้าเหรอขอคิดก่อนนะ เออพี่ตั้งยี่สิบห้าจริงเหรอ
ใช่
เอ้ยแต่ก็อายุน้อยนะยี่สิบห้าเอง เหมือนพอ คิดแบบพอมานั่งคิดหนูรู้ว่าพี่กีตาร์โตกว่ายี่สิบห้าเยอะจริงๆพี่ต้าแบบมีความเป็นผู้ใหญ่ค่ะ เห็นอย่างนี้จริงๆก็มีความเป็นผู้ใหญ่บ้าง ตัวจริงสวยไหมบอกก่อน
อืม ถามใคร
ตัวจริงหนึ่งสวยไหมบอกก่อน
ถามใคร
ถามตอบเร็ว
สวยสวย
มันโดนบังคับเลยอ่ะ เออใช่บารมี
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนอาม่ามาดูเลย
อาม่าเหรอ อาม่าเหรอ อาม่าดูไหมอ่ะ อาม่าอยู่ดีก็เหมือนส่ง ติ๊กต็อก อะไรมาให้หนูก็ไม่รู้
เออเหมือนกัน
ผู้ชายคือใครครับมีแต่คนถามอะแฟนใหม่เหรอครับเนี่ย โหขนาดมันเร็วขนาดนั้นเหรอคะ ให้พี่ชายมาไลฟ์บ่อยๆนะ พี่ต๊อบเปิดวาร์ปเร็วเปิดแจกวาร์ปไอจีดิ
ต้าสุภสันครับ
เสื้อทำถอยออกไปก่อนพี่จีน่า บล็อกนะ ให้พี่ ให้เสื้อขาวนั่งไหม
อืม
เป็นห่วง โอ้ย หล่อมากมีคนบอกเอาจออะไรนะ S U P เหรอ
ต้าสุภสัน
อ๋อ T A R S U P E R S O N ถูกป่ะ ต้าซูเปอร์สันนะคะ T A R S U P E R S O N